ข้างบ้านบอกว่าดารามาผมไม่ไปเมาเดี๋ยวจะไปปานามา โอเคพร้อมยัง1 2 3โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมไอ้ดนคนดีมีคนเดียวนะครับทุกคนผมไปออกรถมาใหม่นะครับนี่มีเซเนตเบนซ์นะครับมัน BM ป่าวะเนี่ยมีโลโก้นะครับผมน่าจะเป็น BM เนี่ยโอ้โหดูรถนี่เวลาหันนะครับสีมันจะเหมือนไอ้เนี่ยปลาหมออะนะครับเนี่ยเวลาหันปุ๊บมันจะแบบ เป็นสีเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปรับน้องๆก่อนซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้เลยสนับคาเทียบัตดาวนะครับผมมันเป็นสนับดาวนะยอดเนี่ยยอดเติมน่าจะ10K นี่น่าจะ 10,000 นะครับราคา 10,000 นะครับ โอ้โหน่าจะลิสจัดเลยคลิปนี้ได้จับของราคาเป็นหมื่นนะครับวันนี้อยู่ใน 4KING Toxic เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมใครอยากเล่นลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะครับผมคนออนไลน์350ต่อวันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจอดรถก่อนก็ได้นะครับเข้าไปในโรงเรียนอุ๊ยเรียบร้อยเฮียโรงเรียนไหนมาบุกเนี่ยคนดูเรียบร้อยโดนบุกโดนบุก นี่ไง ทำเพื่อนมึงเจ็บอะไรเจ็บอะไรมึงอะเจ็บไอ้น้องโอ้โห มันมากันเป็นหมื่นเป็นแสน มาแล้วโอ้สนับค่ะโอ้มันมาเป็นรถบัสไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมหนีเข้าก่อนหนีเข้าโรงเรียนก่อน เออ อุ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วชิบหายแล้วกูวิ่งหนีก่อน
คุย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 เว้ยหนีไปไหนคุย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 
เรียบร้อยมันด่ากู
คุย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 
ปึ๊บต่อย ปึ๊บหลบต่อยต่อย ต่อยมาเด้มาเด้ไอ้หนุ่ม เฮ้ย มาเด้ มาเด้มาเด้หยงชุนอัปเปอร์คัตหยงชุนอัปเปอร์คัต มาเด้ มาเด้กูก็กลัวเหมือนกันกูก็กลัวเหมือนกันทำไมเอ้าทำไมแล้วยังไงต่อต่อยต่อยต่อยนี่ไงต่อยสามหมัดมันหมอบต่อยสามหมัดมันหมอบเลยว่ะ ปึ๊บนี่ไง มาดิกูต่อยอ่ะอุ้ยคนดูผมต่อยไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ต้องเล่นมีดละ นี่ไง มาดิน้องชิบหายแล้ว อุ้ยโดนปืนยิง
เพื่อนยิงหน่อยเพื่อน
เพื่อนเล่นไป
ยิงยิงยิงเพื่อนเพื่อนมีดมันแรงเพื่อน
ร้องดิร้องมีแรงร้องมีแรงเลยน้อง ปึ๊บหลบ
เฮ้ย
หายแล้วคนดู อุ้ยหัวก็แตก ไปแล้วจู้อยู่ไม่ไล่แล้ว สวยมันตีกันเอง สวยมันตีกันเองก็ดู
แม่งไม่ขี้ไอ้เหี้ยน้อยจัด สวยพี่แต่ไป
เฮ้ยต่อยอะไรอ่ะ ต่อยอะไรเฮ้ย โอ้แม่งหลบได้ว่ะ
ไอ้เราสู้สู้เขาเดี๋ยวกูรอช่วยอยู่
หนีก่อนหนีก่อน
แบบ
กูหนีเหมือนกัน
ที่อะไร เฮีย
ที่อะไรไอ้สัส
โอ้ยควายฝีมือเท่านี้เหรอ
อุ้ยกูตายเพื่อนชุบหน่อย
กดผิด อะไรจ้า
ไงครับ
เป็นเฮียอะไรควายดอก
พี่เฮียพี่อะไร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 
ยาสตรีน ยาหี มึงปัญญาอ่อนไม่ได้พวกเชี่ยเอ็นเวน
เรียบร้อยเพื่อนชุบเราแล้วมาสนับดาวกู สนับดาวกูต้องได้ใช้
ไปหนีดิไปหนีดิ
หนีอะไรน้องใครหนี มึงอย่าหนีแล้วกันมึงอย่าหนีแล้วกันตายหนึ่ง
เว้ยเป็น เหี้ยฝีมือเสี่ยว
มาดิ มาดิ
เพื่อนเพื่อนไปเร็วไปเล่นอินเพื่อน
มาดิ
ไอ้เหี้ยมึงฟังนี่ดิ
เพื่อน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  เฮ้ยโดนัทซัมเมอร์มาขนกเปล่า
อะไรนะอะไรนะ เออค่อยไปค่อยไปเล่นก่อน
เพื่อนมึงมานะไอ้ลูก้า
เออปล่อยแม่ง
อ้าวเรียบร้อยแม่งชวนกันไปกันหนกอีก
ผมขนกไปเร็วไปเล่นอินปล่อยแม่งไปไอ้เหี้ยโดนัทซัมเมอร์เนี่ยตัวปากตอแหลเลย
กระจอกเลยไว้พวกมึงอ่ะ
เออกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
พวกมึงตัวโง่เลย
กูหนีแล้วกูหนีแล้ว เดี๋ยวหนีเข้าโรงเรียนก่อน กูหนีเข้าโรงเรียนก่อนนะคนดูขุยสนับดาวเราแม่งสุดยอดว่ะ เฮ้ยคนดูมันมีกิจกรรมชิงธงอ่ะฮัลโหลฮัลโหลไปชิงธงยังไงอะน้อง น้องชาย ฮัลโหลครับน้องชายเราไปชิงธงยังไงหรออุ้ยนี่ไงกดจีสวยผมเข้าน่าจะทัน โอเคทันอยู่โอ้โหดีนะรีเฟกไว สวยมาได้รีวิวสนับดาวแบบเต็มอิ่มแน่นอน นะครับนี่ไงธงอันนี้คือโรงเรียนใครโรงเรียนมันเหรอหรือว่ายังไงวะ
วิ่งไปแป๊บๆเมื่อกี้นี้
มันมีพักมีพวกไหมเนี่ยมีฟงมีฝั่งไหมเนี่ย โอ้กูจะได้ต่อยใครไหมเนี่ยสนับกูสวยได้ต่อยที่นี่แล้วกัน นี่ไงได้ต่อยโล้นไงนี่ไงได้ต่อยโล้นไง จมูกบี้ค้างเบี้ยวหูกลางแล้วมั้งเนี่ย ไอ้โล้นจะตายอยู่แล้ว ต่อยเจ๊ก็ได้วะคนดู ตายหนึ่ง
สวัสดีครับพี่โดน
ต่อยต่อย ต่อย
สวัสดีครับพี่ชาย
เฮ้ย สวัสดีครับน้องชาย โอ้ยหาคนมารับไอ้เชี่ยกูไปดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โหจมูกดูสั่นเป็นคมทรงผมก็ดูยุ่งเหยิงกระเป๋ากระเซอะกระเซิง เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของสนับเลยข้อดีก่อนเลยนะครับข้อดีคือแรง เล่นง่ายนะครับสำหรับใครที่แบบต่อยเป็นอยู่แล้วแม่งเล่นอย่างง่ายเลยนะครับคือ แค่ต่อยให้แบบเข้าเป้านี่แบบแล้วก็คุมเมาส์ให้ได้นะครับเนี่ยต่อยแบบเนี้ย หรือว่าจะเล่นหมัดล็อกหมัดอะไรก็ได้นะครับเนี่ยตายแล้ว คือข้อแรกเลยแรงข้อ2ข้อเสียก็คือ ศัตรูสามารถปั๊มยาหลบได้นะครับ คือสังเกตบางคนผมต่อยไปเขาจะไม่ตายอ่ะเขาจะปั๊มยาหลบเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถามว่าโกงไหมแม่งก็โกงแหละวงนัวแม่งไม่มีใครปั๊มยาทันหรอกเนี่ยโดนงัดขึ้นมาอย่างเงี้ยตายได้นะครับ ข้อเสียอย่างก็คือเราต่อยโดนเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งไม่รู้เว้ย damage แม่งแบบแรงมหาศาลจัด เนี่ยผมต่อยคนนี้เขาจะเนี่ยบางทีก็ปั๊มยาไม่ทัน
เชียอะไรอ้วน
อุ้ยด่าอะไรกันขนาดนั้นนะ
เหรอ
เขาเพิ่งปั๊มยาไปอย่างเงี้ยเขาก็ตาย
โอ้
พ่อมึงไงเวียดนาม
เอ้ย
เฮ้ยพี่โดนโทษ
ไอเวน
แม่มึงไง
ก็คือเล่นสนุกเอาง่ายๆสนามเนี้ยเล่นสนุกจัดเลยต่อยมั่วๆซั่วๆก็ใส่เพลง Winterfell นี่โอ้โหยิ่งต่อยโหดกว่าเดิมเลยโดยล้นนี่ แม่งดีจัดเลยสนามเนี้ยต่อยดูดิ ถ้าปั๊มยาไม่ทันแม่งก็ตาย ต่อยอย่างเดียว
อะไรตุ๊ด
แล้วคือไอ้พวกแบบไม้หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสวนเรายากด้วยนะครับ พวกไม้พวกมีดอะไรเงี้ยมันสวนเราค่อนข้างที่จะยากนะครับคนดู แทบไม่มีโอกาสได้สวนถ้าโดนเราต่อยนะ ตาย นะครับ โอ้เพื่อนอันนี้เพื่อนตีกูตายนะครับ คือศัตรูสวนยากแต่เพื่อนสวนง่ายกูงงเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันแบบปั๊มยาเราก็ยังแบบหมัดล็อกตามได้นะครับคนดูโอ้โห แรงไหมน้องสนับโหดนะ
แรงจัดพี่ห้าทีตายอ่ะ
สุดยอดน้องชาย
ต่อยทีมีร้องอ่ะพี่ว่าโปรอ่ะ
โอ้โห
รออะไรเหี้ยผมโดนแล้วผมร้องเหมือนกันอ่ะ
<laughs> เนี่ยคนโดนมันร้องกันหมดอ่ะ เขาลือกันให้แซ่บเอาง่ายๆนี่ไงตาย ไปเล่นด้านบนเนี่ย แต่ของโกงนะครับแต่ถ้าเล่นมึนๆก็ตายได้เหมือนกันนะคนดู ผมเล่นนี่ผมแทงแต่ผมต่อยแต่คนนะคนดูผมไม่ค่อยสนใจธงเท่าไหร่นะ นี่ไงโดนกูหมัดพุ่งยาวใส่ดิผู้หญิงกูไม่เว้นผู้หญิงกูไม่เว้นเนี่ยปั๊มยาไม่ได้ตายหมดอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่สนใจธงแต่กูก็ขอธงหน่อยแล้วกัน อ้าว โอ้โหจบแล้วนะครับ
ไปดิพี่ไปดิไปดิ
มีพวกกี่คน
อุ้มก่อนมาอุ้มก่อน
มีพวกกี่คน
คนเยอะแบบคนละ
โอ้ ไอ้เหี้ยพวกเราคนอย่างเยอะเลยคนดู ต้องแบบเบิกรถบัสแล้วมั้งไอ้เหี้ย พอไหมน่ะสงสัยกูต้องไปอุ้มอีกอะ พอแหละ มันอุ้มกันเนี่ย3 คันก็3ที่นั่งก็มา โอ้โหแก๊งเราเยอะอยู่เนี่ย มาน้องชายมา ไปเอาโรงเรียนไหนก่อนดีวะ
มีใคร
เฮ้ยพี่โดนขาดอีกคนนึงอ่ะพี่โดนมันยังไม่มา
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
พี่ไปอุ้มมันดิพี่อุ้มมัน
ไหนอะมันคนไหนอะ มันอยู่ไหนอะ
ใครกัน
ในโรงเรียนพี่ในโรงเรียน
บอกมันออกมาดิ
เรามันอยู่ข้างในเลย
เราขับรถเข้าไม่ได้อะมันคนไหนอะ
นี่ไงเนี่ย
เนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำเนี่ย
ไอ้เสื้อดำมึงมาเนี่ย มันอุ้มตัวอะไรนะ F9 วะ
F9 พี่ F9
โอ้ยโทษโทษโทษน้องชายโทษมา ไปเว้ยไปเว้ย พร้อมลั่นไหมเนี่ย
พร้อมลั่นจัดพี่พร้อมลั่นจัดพร้อมลั่นจัด
พร้อมลั่นจัด
พร้อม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 
อีสัตว์เลยอ่ะ
แก๊งเราแม่งเยอะอ่ะไปโรงเรียนไหนบอกพี่ที
ไปตีนพี่
ได้หมดพี่ไม่ก็ไปเล่นตึกปูนพวกสายไฟอ่ะ
ผมเจอไอ้เวียดนามเมื่อกี้แล้ว
แต่ถ้าไปโรงเรียนเราจะไหวโรงเรียนมันเยอะนะพี่
ไอ้พวกเวียดนามมันอยู่ไหนหาเล่นต้นหลุดเดือหา
ไปนี่เนี่ยไปสายไฟก่อนเลยสายไฟคนเยอะ
สายไฟอ่ะไปเดไปเด
วงฟ้าพี่วงฟ้า
ได้ นี่ไงมันโพสอะไรอีกไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้พี่มันเพิ่งเกิดเมื่อกี้มันโดนตีตายอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดภาษาพวกเอเลี่ยนใส่มันที่พูดแบบพวกไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs> ไม่พี่แต่ไอ้มันเป็นคนอันเนี้ยเขมรมันพูดได้
อะไรมึง
แนะนำตัวภาษาบ้านเกิด
อารมณ์รอบ
ไอ้มันชะโมอุยไว้ไอ้มันชะโมอุยวะ
ไอ้ชื่นมาเล่นตึกปูนมา
ไปดิไป
ไปดิก็จะไปตึกปูนอะ
ไอ้เหี้ยสนับพี่แม่งอย่างแรงอ่ะ5 ทีตายอ่ะ อย่างโค้งอ่ะสนับดาว
มันขายเอาพี่มันขายแล้วหรือยังไง
ไม่รู้
ใครแม่งตัวหลุดวะไอ้เหี้ยอย่างกากเลยสัตว์
ควายเหี้ย
ไอ้ตึกปูนนี่ดาวแดงวะ
ใช่พี่นี่แหละตึกปูนเนี่ย
เหี้ย เจอสักกระโดดดาว
คิวไม่กินอะไรเว้ย
เยอะ
นี่ไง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 โอ้โหอย่างเยอะเหี้ย
มาดิ
เพื่อนเราอยู่พี่เพื่อนเราอยู่เพื่อนเราด้านหลังเพื่อนเราด้านหลังพี่
ไปลง
น้องมันบึ้ม
บึ้มบัมเอ็กจัดไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดีเว้ยบึ้มบัมเอ็กจัดโอ้ต่อยยังไม่โดนเลยสภาพกู
โง่คุยอ่ะ
ผมต่อยมั่วซั่วเลยนะคนดู ผมขออนุญาตต่อยมั่วซั่วเลยนะครับ บึ้มบัมเอ็กจัดดิมึง ไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดี สวยตายนี่ไงกระทืบหน้าซ้ำ มาเดโล้นมาเดโล้นมาเดโล้น
เอาเลยพี่โดนแล้ว
มาเดไอ้โล้นไอ้โล้นมึงจะตายยังวะโอ้ไม่ตาย อุ้ยโรงเรียนเรากลับมาได้นะครับเพราะว่าแก๊งเราเลย ตาย ไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดี ไอ้โล้นไอ้โล้นสักทีดิโล้น เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดวะเฮียตอนแรกมากันอย่างเยอะเลย โอ้ยเชี่ยโดนอนิเมะเฮียเนี่ยเซพลาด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 อย่างแรง สวยสวยบูเราเยอะแล้วบูเราเยอะแล้วสวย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 
เล่นซ้ายก่อน
สวยสวยเราค่อยๆคืนค่อยๆคืน เราเป็นแม่งูเอ๋ย ตายแน่ตายแน่เจนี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 ่ตายแน่
ไฟป่าอีกะหรี่ไฟป่า อีตัวโง่เลย
ไม่โดนลุมด่า
โดนัทมึงลืม
ใครวะ มึงไม่มีอะไรให้มันน่าจดจำ
โอ้โหแรงจัด ตีกันเองไหมเจ๊ตีกันเองไหมเจ๊ตีกันเองไหมเจ๊ ขออนุญาตต่อย ขออนุญาตต่อย อุ้ยคนดูผมว่าเราลึกเกินไปละ
แม่มึงไอ้ชลาวไอ้ควาย
เออเหี้ยพม่าไอ้ควยพม่า
แม่มึงอะป้าตอนนั้นสำเนียงมึงพม่าเลยเหี้ยอ้วนไอ้ควายเสี่ยวไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
คอก็ดำไปเหี้ยควย
แม่มึงอะทุเรศมึงอะทุเรศเลยนะเหี้ยเหี้ยนะปลักไอ้ควายแม่มึงไอ้ตัดควยอ้วน มึงอะตัวคอดำเลยควายไอ้คู ตัวมึงไอ้ควายหน้าหลุมสิวพระจันทร์ไอ้ควายเด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้ควายหน้าเหี้ย
เดี๋ยวผมมาเล่นใกล้เพื่อนก่อนเดี๋ยวผมมาเล่นใกล้เพื่อนก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นมีดน้ำคนดูเพราะว่าตัวชุบมันเยอะแยะเลยแบบไม่มีใครปิด
ซะแล้วเอ้ยเองไม่ใส่ท็อป
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า โอ้โหแม่งล้มเฉย
แทงมาสิแทง
แทงแล้วเนี่ย นัวจัดนัวจัดบึ้มบัมนัวจัดเลยว่ะโอ้โหเชี่ยมันมาอีกเป็นคันรถเลยมั้งน่าสีน้ำเงินอ่ะ มันมาอีกเป็นคันรถอ่ะ
ตายดิพม่าตายดิเด็กเหี้ยพม่าตายดิมึง
อย่าตีซี่อย่าตีซี่อย่าตี
เราอะไรอ่ะเพื่อน
อย่าตีซี่ดิอย่าตี
มันพม่าจัดเลยมันพม่าจัดเลยเพื่อนไอ้ที่นี่มันพม่าจัดเลย
เออกูไปแล้วกูไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อุ้ย เชี่ยขนาดคอมกู3070ยังแหลก โอ้โหนัวจัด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 
เสี่ยวแม่มึงไอ้เด็กเชี่ยไอ้ควายเหี้ยกากควายต้องหาพ่อมึงไอ้ปัญญาอ่อน แม่มึงไอ้
ใส่กันยับ เดี๋ยวผมอยากอุ้มเพื่อนไปชุบมากเลย ตายได้นะ ตายได้นะไอ้แค่นี้ ตายสวยแต่เราชุบเพื่อนก่อนนะครับคนดู โอ้ตายเหี้ยจะชุบเพื่อนเลย
ปัญญาอ่อนไอ้ควายเหี้ยกากไอ้เหี้ยเออ